แนวคิดเรื่องการพัฒนาและแนวคิดเกษตรทฤษฎีใหม่ตามแนวคิดของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชล้วนเกิดขึ้นจากพระราชกรณียกิจที่เสด็จพระราชดำเนินไปเยี่ยมเยียนความเป็นอยู่ของราษฎรในพื้นที่ห่างไกลนะครับและจากปัญหาต่างๆทำให้พระองค์ท่านมีพระราชดำริให้จัดตั้งศูนย์เหล่านี้ขึ้นเป็นศูนย์การเรียนรู้เพื่อเป็นต้นแบบให้ราษฎรได้เรียนรู้และก็นำไปปรับใช้ในชีวิตของตนเอง ช่วงวีกเอ็นด์ฟาร์มเรื่องราวการเกษตรที่น่าสนใจวันนี้จะพาไปที่ศูนย์เรียนรู้เกษตรทฤษฎีใหม่หนองสามพรานจังหวัดกาญจนบุรีเพื่อเรียนรู้เรื่องราวตามรอยของพระองค์ท่านครับ
สวัสดีครับ พบกับผมบอยธงชัยชนสิริพงศ์ในช่วง Weekend Farm วันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมไปตามรอยพ่อที่ศูนย์เกษตรทฤษฎีใหม่หนองสามพรานตำบลวังด้งอำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรี ซึ่งที่นี่เป็นศูนย์การเรียนรู้เกษตรทฤษฎีใหม่ตามแนวพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ซึ่งเกี่ยวข้องกับการจัดการพื้นที่เพื่อการอยู่อาศัยและการมีชีวิตอย่างยั่งยืน ส่วนจะมีอะไรน่าสนใจบ้างตามผมไปชมกันเลยครับ ศูนย์เรียนรู้เกษตรทฤษฎีใหม่หนองสามพรานบนเนื้อที่ 10 ไร่ เป็นแหล่งให้ความรู้กับประชาชนและเกษตรกรในพื้นที่จังหวัดกาญจนบุรี ในการนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงและเกษตรทฤษฎีใหม่ไปประยุกต์ใช้กับสถานการณ์จริง โดยคำนึงถึงความเหมาะสมกับสภาพพื้นที่ตามหลักของความพอประมาณเพื่อให้ได้ผลผลิตที่เหมาะสมครับ คุณผู้ชมครับ พื้นที่แห่งนี้แต่เดิมเคยเป็นไร่อ้อย แต่ปัจจุบันได้เปลี่ยนแปลงมากลายเป็นแปลงสาธิตเกษตรทฤษฎีใหม่ ซึ่งผู้ได้ขับเคลื่อนและเป็นตัวแกนหลักสำคัญ นั่นก็คือคุณพิเชษฐ์เจริญพรหรือผู้ใหญ่พิเชษฐ์นั่นเองครับ ผู้ใหญ่สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผู้ใหญ่พิเชษฐ์ครับตั้งแต่ทำมานะครับเห็นผลอะไรกันยังไงบ้างฮะ
ตอนนี้มีชาวบ้าน กำลังเอาโครงการทฤษฎีใหม่เนี่ยไปลงปรับเปลี่ยนใช้กับ หมู่บ้านตัวเอง
ครับ
การประหยัดก็ดี การทำบัญชีครัวเรือนก็ดี การปลูกพืชก็คิดเป็นระยะเลยรายได้เลี้ยงสัตว์ต้อง learning by doing ใช่ไหม
เรียนรู้จากการกระทำ
กระทำจริง
งั้นดีเลยฮะงั้นผมคงจะต้องเข้าไปดูข้างในบ้างแล้วให้ผู้ใหญ่พาผมไปเลยก็ได้ครับ
ครับเรียนเชิญครับ ครับ
ไปเรียนรู้แบบ learning by doing ฮะ
วิ่งครับเรียนจริงปฏิบัติจริง
<laughs> ไปะ สวยงามอากาศดีมากเลยฮะ
<laughs>
สำหรับงานพลิกฟื้นพื้นที่ได้ดำเนินไปตามขั้นตอนแล้ว คือการทำสวนไม้ผลรวมกับพืชผัก 30% ฟาร์มเลี้ยงสัตว์และปลูกหญ้าเลี้ยงสัตว์ 30% แหล่งน้ำ 30% อาคารที่พักและสถานที่บรรยายอีก 10% ครับ ผู้ใหญ่ครับ
ครับ
อะไรที่เป็นแรงบันดาลใจของผู้ใหญ่ที่เอาเรื่องเกี่ยวกับเศรษฐกิจพอเพียงปรัชญาเกี่ยวกับเรื่องของเกษตรทฤษฎีใหม่มาใช้ในที่นี้ฮะ
ความบันดาลใจนะเรา
อืม
ทำยังไงก็ได้ให้ชาวบ้านเราเนี่ย
อืม
อยู่ดีกินดีพึ่งตัวเองได้เราในฐานะเป็นผู้นำเราก็ต้องมาเริ่มต้นให้ดูก่อนว่า
เออ อืม
ก็คิดตามแนวพระรามหลีว่า
ครับ
ที่ไหนมีน้ำ
อืม
น้ำคือชีวิต
อืม
เราก็ต้องทำให้อยู่ได้ เราอยู่ได้ชาวบ้านอยู่ได้
อืม
เกษตรกรมีรายได้ไม่ต้องย้ายถิ่นฐาน
สำหรับผู้ใหญ่แล้วเนี่ยฮะแก่นแนวคิดของปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงสำหรับผู้ใหญ่คิดว่าคืออะไร
แก่นแท้นะฮะผมว่าทำยังไงก็ได้ให้อยู่ได้
อืม อืม
ให้พึ่งตัวเองได้
อืม
แต่ผู้ใหญ่ก็มีข้อจำกัดคือต้องมีความขยัน
ครับผม
ต้องมีความอดทน ต้องประหยัด
อืม
ต้องมัธยัสถ์เนี่ยมันเป็นคำที่คำว่าอดทนเนี่ยคือเราอดทนรออย่างไม้ผลเนี่ยเราบอกว่าลงปุ๊บมันจะมีลูกเลยมันคงเป็นไม่ได้ต้องรอ
อืม อืม ไม่ได้ อืม
อย่างสัตว์ เราก็ต้องรอให้มันออกผลผลิตได้ทุกอย่างต้องรอื
อ ม ผู้ใหญ่ครับกิจกรรมในศูนย์ของเราเนี่ยฮะมีอะไรบ้างครับ
เพราะกิจกรรมเราค่อนข้างจะทำหลากหลายนะฮะก็จะแบ่งรายได้รายวัน รายเดือนรายสัปดาห์พวกนี้เลี้ยงสัตว์ก็คือไก่ไข่ก่อนเพราะรายได้ทุกวัน
อ่า ครับ
เป็ดไข่
อืม
รายได้ทุกวัน
อืม
แล้วก็หมูหลุมเนี่ยเรารายได้ทุกๆ6 เดือน
โอ้
นะครับแล้วก็มีไก่ไทยอีก
ไก่ไข่อีกโอ
<laughs> ไก่ไทย้เรา เพราะเราจะลืมจะไม่ได้ว่าเราพื้นบ้านโดยทั่วไปเราก็เลี้ยงไก่ไทยไว้ด้วย
สุดยอด
อันนี้เราเก็บไข่ไก่มาแล้วก็มีทั้ง
นี่
ไก่ไข่และไก่เป็ดนะครับที่เป็นรายได้สร้างศูนย์แล้วมา
อืม
ที่รายได้เนี่ยคิดเฉลี่ยต่อทั้งสองอย่างเนี่ย ตกประมาณเดือนละ 40,000 บาท
อืมแต่นอกจากปศุสัตว์แล้วก็มีอย่างอื่นด้วย
ก็ยังมีแปลงไม้ผลที่เราจะพาไปดูก็มีมะละกอมีฝรั่งกิมจูมีทุเรียนมีเงาะ
อ้าว หลากหลายนะหลากหลายไปดูเลยได้ไหมฮะ
หลากหลายเราจะทำหลายอย่าง ก็จะเชิญ เราจะทำหลากหลายนี่พริกกะเหรี่ยงนะเพราะเราใช้พื้นที่เราพยายามจะทำให้คุ้มค่าระวังตกร่องเนี่ยมะละกอก็มีหลายสายพันธุ์นี่เราก็ยังมีสวนกล้วยเรา
ครับผม
กล้วยตัวนี้ถือว่าไฮไลท์ราคาแพง
ใช่
<laughs> หวี 30 บาท
นี่
20 บาท
นี่กล้วยเรานี่พันธุ์อะไรครับเนี่ย
อันนี้กล้วยน้ำว้าครับ
น้ำว้า
นี่เงาะทองภูมิอีก2 ปีก็น่าจะมีลูกนะ
คือที่ศูนย์นี่บอกว่าเริ่มทำเมื่อต้นปีนี้ นี่ปีเดียวจัดการได้
เริ่ มต้นที่วันที่27 กุมภาพันธ์ 2559
อันนี้เดือน11ใช้เวลาประมาณ 9 เดือนนี่
ครับ 9 เดือนครับ
เป็นขนาดนี้เลยฮะ
ครับ
สุดยอดสุดยอด
ก็เราพยายามจะทำให้หลากหลายแล้วก็คล้ายๆว่า ชาวบ้านมาดูแล้วก็เพลิดเพลินไปด้วยแล้วก็มีทานตะวันมีอะไรหลายๆอย่าง
อืม
โครงการต่อไปก็มีสตรอเบอรี่
อื
อาจจะรู้ว่าสตรอเบอรี่เมืองกาญเป็นยังไงต้องรออีก2
ม
เดือน
รออีก2 เดือนนะ
<laughs> ครับ
<laughs>
นะ
นอกจากเกษตรแล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งปศุสัตว์แล้วเกษตรแล้ว
ก็ประมง
ประมงอีกเกี่ยวกับเรื่องน้ำ
ครับ เรื่องน้ำเรื่องปลาเลย
อ๋อไปดูกันต่อเลยครับ
เราต้องแหล่งน้ำในสำคัญในทฤษฎีใหม่นี้ต้องทำเรื่องน้ำให้จบ
เรื่องน้ำเลยนะ
ครับ
วิธีการจัดการทำให้มันไปได้ทั้งปีเนี่ยฮะวิธีการคืออะไรฮะ
วิธีการคือเราก็ต้องดูปริมาตรนะอย่าง ในหลวงท่านตรัสไว้ว่า
ครับ
หาน้ำ 30% ที่อยู่อาศัย 1% นะก็30 30 30 10นะ
อ่า
มันก็ครบ
อืม
เพราะเรื่องน้ำเนี่ยสำคัญนะแค่เลี้ยงปลานี่ได้6 เดือนแล้ว
โอ้
ในอนาคตที่ศูนย์แห่งนี้ไม่เพียงแต่จะเป็นแหล่งเรียนรู้เรื่องการทำเกษตรทฤษฎีใหม่ แต่จะพัฒนาเป็นแหล่งท่องเที่ยวทางการเกษตรที่สำคัญของจังหวัดตามนโยบายของผู้ว่าราชการจังหวัดที่ต้องการจะเชื่อมโยงแหล่งท่องเที่ยวตามธรรมชาติกับแหล่งท่องเที่ยวทางการเกษตรที่ชาวบ้านได้สร้างขึ้นครับ
ผู้ใหญ่ครับการนำเอาเศรษฐกิจพอเพียงแล้วก็เรื่องของเกษตรทฤษฎีใหม่มาใช้ที่นี่ครับได้เปลี่ยนแปลงชีวิต
ครับ
ของผู้ใหญ่ยังไงบ้างแล้วคนในชุมชนด้วยครับ
ถ้าพูดถึงว่าการเปลี่ยนแปลงชีวิตนะก็ถือว่า ทำให้เราคิดอะไรรอบคอบขึ้น
อืม
การนำค่าใช้จ่ายก็ดีอะไรก็ดีนะได้น้อมนำเอามาใช้คำว่าพอเพียง
อืม
คำว่าพอเพียงในที่นี้ก็ เราก็ ชาวบ้านเนี่ย ก็รู้จักพอเพียงด้วยอย่างผู้ใหญ่ เกริ่นไว้แต่แรกก็คือหมู่บ้านเราเป็นหมู่บ้านเศรษฐกิจ พอเพียง
ครับ
นะครับเมื่อเห็นตัวอย่างแล้วก็ มีความพอเพียงมากขึ้น
อืม
ทำให้ชีวิตการเป็นอยู่ดีขึ้น
คุณผู้ชมครับหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงไม่เพียงแต่จะนำมาใช้ในอาชีพเกี่ยวกับเกษตรกรรมเท่านั้นแต่ยังสามารถนำไปประยุกต์ใช้ได้กับทุกๆสาขาอาชีพเลยครับเพียงแค่เราไม่ประมาทพอเพียงและตั้งตนอยู่บนทางสายกลางเราก็สามารถที่จะนำหลักเหล่านี้ไปใช้ในชีวิตของเราได้ยังไงวันนี้ผมกับผู้ใหญ่ต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนแล้วพบกันครับสวัสดีครับ
สำหรับศูนย์การเรียนรู้เกษตรทฤษฎีใหม่และศูนย์การเรียนรู้ต่างๆนะครับไม่เพียงจะเป็นแหล่งดูงานสำหรับคนในประเทศเท่านั้นแต่ว่าต่างประเทศรัฐมนตรีด้านการพัฒนาหรือว่าผู้เชี่ยวชาญจากต่างประเทศก็เคยบินมาเพื่อดูงานโดยเฉพาะแล้วและวันพรุ่งนี้อยากจะให้ติดตามมติชน วีกเอ็นด์นะครับจะมีเรื่องราวครั้งสำคัญอยู่เหตุการณ์หนึ่งที่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชทรงรับหน้าที่เป็นครูเป็นผู้บรรยายและเป็นผู้ตอบคำถามคณะดูงานจากต่างประเทศด้วยพระองค์เองสามารถติดตามได้ในวันพรุ่งนี้ครับส่วนค่ำคืนวันนี้เวลาของมติชน วีกเอ็นด์หมดแล้วนะครับคืนวันพรุ่งนี้เรากลับมาพบกันอีกครั้ง 3 ทุ่มเป็นต้นไปทางช่อง Voice TV ช่อง 21 คืนนี้ผมอดินันท์เหมือนยังและทีมงานลาคุณผู้ชมไปก่อนราตรีสวัสดิ์ครับ